สวัสดีนะคะ พบกับแต้วแล้วก็ Red Lips Telling นะคะ คลิปในวันนี้นะคะ เราจะมากันในคลิปนะคะ ดวงรายสามเดือนนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ดวงรายสามเดือนก็จะเป็นในระหว่างเดือนมกราคมกุมภาแล้วก็มีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกุมนะชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรในช่วงสามเดือนแรกนะต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ คลิปนี้นะคะ วิธีการอ่านของแต้วนะคะแต้วจะอ่านเป็นภาพรวมชีวิตของชาวราศีกุมกันก่อนนะแล้วก็จะแยกย่อยให้เป็นในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ในเรื่องงานก็จะอ่านให้ตั้งแต่คนที่กำลังหางานเนาะคนที่ทำงานประจำอยู่นะรวมถึงคนที่มีธุรกิจส่วนตัวหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะก็จะอ่านให้สำหรับคนโสดนะคนมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็คนที่มีปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วที่ความสัมพันธ์ปกติดีจะไม่ได้อ่านให้เนาะนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับวันที่ที่ใช้นะในคลิปนี้คุณสามารถดูรายละเอียดได้ที่ด้านใต้คลิปนะคะเออทั้งหมดเลยเนาะแต่เราจะไม่ไม่เอ่อให้จะไม่ได้กำหนดนะว่าคุณจะต้องดูตามแบบโหราศาสตร์ไทยหรือว่าโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คุณสามารถดูรายละเอียดได้ที่ด้านใต้คลิปแล้วก็เลือกในแบบที่คุณชื่นชอบได้เลยเนาะหรือถ้าใครอยากที่จะดูตามแบบลัคนาก็คือเวลาตกฟากนะถ้าคุณรู้ของตัวเองนะคะ ได้หมดเช่นเดียวกันเนาะทั้งแบบโหราศาสตร์ไทยแล้วก็ตะวันตกนะคะ เช่นเดียวกันนะ ส่วนสำหรับไพ่ที่ใช้ทั้งหมดในคลิปนี้นะ มีรายละเอียดที่ด้านใต้คลิปเช่นเดียวกันนะคะ รวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายทำด้วยนะคะ โอเคสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะคะต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะต้องมี Facebook นะคะแฟนเพจชื่อว่า Red Lips Telling นะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็มี TikTok ด้วยนะ ฝากติดตามกันในทุกๆช่องทางเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะคะสามารถกด Super Thanks หรือว่าขอบคุณได้ที่ด้านใต้คลิปนะคะ ถ้าคุณรับชมทาง YouTube นะ หรือถ้าคุณรับชมทาง Facebook ก็สามารถกดส่งดาวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะกำลังใจดีๆ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักที่มีให้กันเสมอมาเลยนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันนะ ชาวราศีกุมนะคะ เริ่มใบแรก โอ้ ตัวตนของคุณเป็น Empress เลยนะคะ ส่วนใหญ่เนาะพลังงานตัวตนนะคะ ดีแทบจะทุกราศีเลยนะ ต้องดูดูแบบมาจนถึงราศีกุมเนี่ยนะคะ อืม ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีเลยนะสำสำหรับแบบช่วงอ่าสามเดือนแรกนะ เปิดปีใหม่นะคะ อันนี้เป็นหกไม้นะ Six of Wands นะคะ โอเค อีกหนึ่งใบนะ โอ้ The Hanged Man นะคะ Hanged Man นะ อ่ะเอาละนะคะ ส่วนของอดีตนะคะโอ้ The Fool นะคะ โอเค ความคิดของคุณ ว้าวสิบถ้วยนะคะ อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ Queen of Wands นะคะอู้ แล้วก็ขออนุญาตวางนะคะ เป็นหัวเรื่องนะ อ่าโอเค การงานนะคะ การเงินนะคะ แล้วก็ความรักนั่นเองนะคะอืม อ่าทีนี้เอาดูการงานกันก่อนนะคะ Five of Swords นะคะ แล้วก็ Nine of Wands นะคะเก้าไม้ แล้วก็นะฮะ The Emperor นะคะ The Emperor นะคะ เรื่องของการเงินนะ Seven of Pentacles นะคะโอ้ การเงินแลดูมั่นคงนะ ยังไงต่อ Seven of Swords นะคะอือฮึ และนะคะ Ace of Swords นะคะโอ้ มีการตัดสินใจนะ วางแผนที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วยนะ เรื่องความรักนะคะ อันนี้คือ Page of Pentacles Queen of Swords นะคะ อือฮึ ยังไงต่อนะฮะ โอ้ Two of Cups อ่า โอเค นะฮะ แล้วก็นะฮะ Believe in the magic of life นะคะ โอ้ แล้วก็นะฮะ Spend time with animals นะคะ ให้คุณใช้เวลากับสัตว์เลี้ยงของคุณนะฮะ Savings เก็บเงินด้วยนะชาวราศีกุมนะนางฟ้าบอก แล้วก็ dietary change นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของอาหาร โอเคค่ะ ที่เดี๋ยวเรามาดูกัน ค่ะเรามาดูกันนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะดวงรายสามเดือนของคุณนะคะ ประจำเดือน มกราคมกุมภาแล้วก็มีนาคมนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะเรามาดูกันนะคะว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมกันบ้างนะแล้วขออนุญาตเริ่มต้นด้วยนะคะภาพรวมชีวิตนะของชาวราศีกุมนะคะ ก็เริ่มที่ไพ่ Empress เลยใบแรกนะใบนี้นะคะตัวตนของชาวราศีกุมนะคะ Empress เนี่ยเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะเป็นพลังงานของความอุดมสมบูรณ์นะคะไพ่ Empress กำลังบ่งบอกว่าในช่วงสามเดือนแรกของปีเนี่ยนะคะชาวราศีกุมคุณสามารถที่จะใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดีนะคะไพ่กำลังบ่งบอกว่าคุณกำลังดึงดูดความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตเนาะในทุกๆด้านเลยนะคะในเรื่องทั้งของการงานการเงินความรักหรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตนะในทุกในทุกๆเรื่องหรืออย่างน้อยที่สุดของไพ่ Empress เนี่ยต้องเห็น energy ของคนที่ อุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะคะอย่างเช่นทานเยอะทานเก่งขึ้นนะคะก็ให้ระวังอ้วนขึ้นด้วยเนาะถ้าถ้าสำหรับคนที่ไดเอทอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เออประมาณนั้นนะคุณอาจจะอ้วนขึ้นนะในช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้นะหรือถ้าบางท่านนะคะที่กำลังรอคอยในลูกในเรื่องของลูกน้อยเนาะนะคะก็มีเกณฑ์ที่คุณจะนะตั้งครรภ์ถ้าบางคนที่รอนะคะที่แบบแต่งงานมามานานแล้วอาจจะรอคอยลูกอยู่อะไรแบบนี้นะคะแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะเป็น energy ความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้านเลยนะคะอืม ทีนี้ในส่วนของนะสิ่งสำคัญที่จะเกิดขึ้นนะคะขึ้นมาเป็นหกไม้นะคะแล้วก็ Hanged Man นะคะ หกไม้เนี่ยรับรู้ถึง energy ของความสำเร็จนะคะ เป็นอาจจะเป็นความสำเร็จในเรื่องงานที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมนะก็เป็นไปได้นะคะหรือว่าไพ่กำลังบ่งบอกว่าช่วงสามเดือนนี้เนาะถ้าหากใครมีโปรเจกต์งานอะไรที่แบบคุณอาจจะทำมาช่วงก่อนหน้านี้แล้วมันยังไม่สำเร็จสักทียังไม่เสร็จสักทีนะมีเกณฑ์ที่จะเสร็จประสบความสำเร็จหรือว่าได้รับการตอบรับที่ดีนะคะอืมประมาณนี้หรือว่าโปรเจกต์ที่แบบว่าทำมานานเออนั่นแหละอุปสรรคเยอะนะคะมันกำลังจะสำเร็จลงแล้วหรือว่าถ้าใครบางคนรอคอยในเรื่องของการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนนะอ่าอัพเงินเดือนนะคะก็มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสนั้นเช่นเดียวกันในช่วงสามเดือนนี้นะคะ ทีนี้ไพ่ Hangman เนี่ยอันนี้คือเต้านะเตือนให้ระมัดระวังนะในเรื่องของสุขภาพนะคะหรือว่าในเรื่องเกี่ยวกับการเงินบางเรื่องเนาะอันนี้คือมองเห็นเป็น energy แบบระวังเกี่ยวกับรายจ่ายที่คุณไม่คาดคิดประมาณนั้นนะคะเออในช่วงเวลานี้ก็ได้นะหรือว่า Hangman กำลังบ่งบอกว่าช่วงสามเดือนนี้จะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะคิดเยอะกับชีวิตก็ได้เป็นช่วงของการไตร่ตรองชีวิตก็ได้เป็นช่วงที่เอ่อคุณคุณอาจจะวางแผนอะไรหลายๆอย่างให้กับชีวิตหรือว่าค่อนข้างคิดเยอะเออในใน detail ใน อะไรบางอย่างของชีวิตในช่วงเวลานี้ว่างั้นเถอะนะคะประมาณนั้นอาจจะเป็นช่วงที่คุณกำลังกลั่นกรองอะไรบางอย่างให้กับชีวิตเนาะไตร่ตรองหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้ในส่วนของอดีตนะไพ่ The Fool ขึ้นมาเนาะก่อนหน้านี้นะคะชาวราศีกุมคุณอาจจะเพิ่งเดินทางมาหรือเปล่านะมองว่าเป็นการเดินทางนะคะหรือว่า บางท่านคือคุณ คุณ ต้องเห็น energy ของการเริ่มต้นใหม่บางท่านอาจจะเพิ่งเริ่มต้นใหม่ในในบางอย่างอย่างเช่นเอ่อเริ่มวิถีทางเส้นทางใหม่ๆบางคนอาจจะเริ่มอาชีพใหม่ เอ่อเริ่มเริ่มงานใหม่ก็ได้นะคะแต่ว่า The Fool มันเป็นลักษณะของสิ่งที่มันเป็นอิสระ หรือบางคนอาจจะเพิ่งเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้หรือว่าเพิ่งทำงานอิสระช่วงก่อนหน้านี้หรือว่าเพิ่งเป็นอิสระจากอะไรสักอย่างช่วงก่อนหน้านี้ประมาณนั้นนะคะทีนี้ในส่วนของความคิดของคุณเนาะขึ้นมาเป็นสิบถ้วยตรงนี้นะคะสิบถ้วยเนี่ยต้องมองว่าชาวราศีกุมช่วงสามเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะโฟกัส กับในเรื่องของครอบครัวนะคะหรือว่าโฟกัสในเรื่องของความสุข ในการใช้ชีวิตก็ได้นะคะเหมือนเหมือนคุณมองอะไรในช่วงเวลานี้คุณจะยึดถือในเรื่องของความสุข นะการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขความสงบสุขหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้ครอบครัวมีความสุขอะไรก็ได้ที่ทำให้ครอบครัวยิ้มได้อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณได้อยู่กับครอบครัวเออเหมือนเหมือนคุณจะโฟกัสเรื่องประมาณนี้ทำนองนี้นะคะเออในช่วงเวลานี้ประมาณนั้นนะคะหรืออย่างที่บอกบางท่านน่ะมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ในช่วงสามเดือนนี้ก็ได้นะแล้วก็คุณอาจจะคิดในเรื่องของครอบครัวว่าเอ้ยถ้าสมมติว่ามีลูกอะไรอย่างเงี้ยจะต้องเตรียมอะไรบ้างเอออะไรประมาณนั้นมีสมาชิกเพิ่มประมาณนั้นนะคะมีความคิด detail เกี่ยวกับครอบครัวเยอะขึ้นนะคะ ในส่วนของอนาคตอันใกล้เนาะขึ้นมาเป็น Queen of Wands นะคะโอ้ energy ดีมากๆความสำเร็จในเรื่องงานนะคะโดดเด่นชัดเจนมากๆกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมเนาะ อ่าต้องบอกก่อนเนาะตำแหน่งอนาคตนี้นะจะเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปนะคะเพราะว่าอันนี้เราอ่านไพ่เป็นมกราคมกุมภามีนาเนาะดังนั้นตำแหน่งอนาคตจะเป็นตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะเห็น energy ของความสำเร็จในเรื่องงานนะคะที่คุณรอคอยจะเกิดขึ้นสมมติถ้าบางคนรอคอยตำแหน่งหน้าที่ใหม่ๆนะคะมีโอกาสจะได้รับมีโอกาสจะได้รับการเลื่อนขั้นนะคะอ่าไพ่ Queen of Wands เป็นเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงคนที่เก่งในเรื่องงานมากๆเออแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องงานมากๆนะคะหรือว่าชาวราศีกุมกำลังจะได้เริ่มต้นทำงานโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่คุณแบบ มี passion กับมันสิ่งที่คุณอยากทำสิ่งที่คุณคิดมาโดยตลอดว่าเอ้ยแบบอยากทำอันนี้อะไรเงี้ยบางคนจะได้เริ่มต้นทำนะในช่วงของเดือนเมษายนเป็นต้นไปประมาณนั้นนะคะเออเห็น energy ของคนที่ enjoy กับงานเออมากๆเนาะนะตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็ทีนี้มาดูแยกย่อยในเรื่องงานนะคะเรื่องงานก็มี Five of อ่า Five of Swords นะ Nine of Wands นะคะแล้วก็ The Emperor นะคะอ่าขอเริ่มต้นคนที่กำลังหางานเนาะคนที่กำลังหางานถ้าถามว่าคุณจะได้งานในช่วงเดือนไหนนะคะต้องมองว่ามีโอกาสมากที่สุดคือมีนาคมนะคะที่คุณจะได้งานเนาะส่วนสองเดือนแรกอาจจะแบบ เอ๊เหมือนอาจจะได้แต่ว่าแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเพื่อนร่วมงานอาจจะไม่ดีหรือว่าอาจจะเป็นที่ที่ยังไม่ใช่เนื้องานอาจจะไม่ใช่สำหรับคุณอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่ามีแนวโน้มที่เมษเดือนมีนาคมเนาะมีโอกาสที่คุณจะได้งานมากที่สุดนะแต่ถ้าให้แต้วแนะนำก็ส่งใบสมัครตั้งแต่เดือนมกราคมนั่นแหละนะคะเพราะว่าเรื่อง period timeline เวลามันอาจจะสลับกันได้เนาะนะคะประมาณนี้ทีนี้คนที่ทำ งานประจำนะคะ เริ่มต้นที่เดือนมกราคมเนาะแต้วเห็น energy แบบ ห้าดาบเนี่ยให้ค่อนข้างระวังในเรื่องของความขัดแย้งบางอย่างเนาะในออฟฟิศนะคะอันนี้อันนี้ลองลองดูถ้าสมมติคุณเป็นหัวหน้านะคะเออก็ลองพยายามใช้คำพูดที่ดีกับลูกน้องในการติดต่อประสานงานนะคะเออให้ค่อนข้างระวังในเรื่องของความขัดแย้งให้มากที่สุดเนาะนะคะเพื่อที่งานจะได้ราบรื่นประมาณนั้นเนาะพยายามใจเย็นให้มากขึ้นในการติดต่อประสานงานกันนะคะส่วนในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนาะเห็น energy ของงานที่งานหนักภาระเยอะประมาณนั้นนะคะแต่ว่ามองว่าคุณผ่านไปได้อ่าแต่ว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมีแนวโน้มที่คนที่ทำงานประจำเนาะคุณอาจจะเบื่องานเป็นช่วงที่เบื่องานหรือว่าเหมือนเห็น energy ของคนที่ทำอะไรซ้ำซากจำเจอะทำเรื่องเดิมๆงานเดิมๆเอ่อประมาณนั้นนะคะมันก็จะรู้สึกเบื่อเป็นธรรมดาแหละนะคะเออประมาณทำไงทำไงได้เนาะเราทำงานประจำเขาให้ทำงานเราก็ต้องทำถูกไหม <laughs> นั่นแหละเราไม่ได้ไม่สามารถที่จะเลือกเองได้ในเมื่อที่เรา commit เราไปทำงานงานนี้แล้วเราทำออฟฟิศนี้แล้วมันก็ต้องทำนะ เนาะนะดังนั้นก็หาวิธีการในการปรับตัวแล้วก็พัฒนาตัวเองไปนะคะในเรื่องงานเนาะนะคะอ่าแล้วก็ในเดือนมีนาคมนะคะมีเกณฑ์ที่บางท่านต้องมองว่า คุณมีโอกาสจะได้ งานใหม่ๆนะที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษานะคะหรือว่า อ่าบางคนเนาะอันนี้เห็นเห็น energy แบบนี้บางท่านอาจจะไปสมัครงานแล้วมีโอกาสจะได้งานใหม่ก็ได้เป็นงานต่างชาติต่างภาษาก็ได้หรือบางท่านเจ้านาย offer งานอะไรบางอย่างให้ก็ได้ที่แบบเกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้นะคะประมาณนี้หรือคุณอาจจะได้โอกาสดีๆอะไรบางอย่างจากเจ้านายก็ได้หรือบางคนได้ปรับตำแหน่งในเดือนมีนาคมก็ได้นะคะประมาณนี้ทีนี้ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรือ freelance นะคะ freelance นะช่วงมกราคมนะคะระวัง energy ของความขัดแย้งเนาะกับเพื่อนร่วมงานคนที่ทำงานด้วยกันนะคะดังนั้นให้ประนีประนอมมากขึ้นใจเย็นมากขึ้นในการพูดคุยนะคะร่วมงานกันประมาณนั้นพยายามวางในเรื่องของอีโก้ลงเนาะนะคะเน้นในเรื่องของการประสานงานให้ให้มากขึ้นแบบ soft อะ <laughs> ต้องใช้ soft power แล้วนะณจุดนี้นะคะส่วนในเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็มีเกณฑ์ที่งานจะเยอะจะยุ่งมากๆนะคนที่ทำฟรีแลนซ์กับธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะคะแต่ว่าเป็นงานที่ค่อนข้างเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นงานเดิมๆงาน routine แบบเดิมๆประมาณนั้นนะคุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายในการแก้ปัญหาหรือทำอะไรซ้ำๆเดิมๆในช่วงเวลานี้นะก็แนะนำลองให้เรียนรู้นะหาอะไรเรียนรู้อะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆนะคะส่วนในเดือนมีนาคมนะคะมีเกณฑ์จะมีงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาเข้ามา งาน go inter ว่างั้นเถอะหรือลูกค้าต่างประเทศอะไรแบบนี้นะคะมีโอกาสที่จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้อาจจะได้ปิดดีลใหม่ๆนะลูกค้ากลุ่มใหม่นะคะหรือว่าโปรเจกต์ใหญ่ๆจะเข้ามาช่วงเดือนมีนาคมเนาะนะคะประมาณนี้นะคะโอเคเอาเป็นว่าการงานดีราบรื่นนะคะไปได้แหละนะแต่ว่าติดแค่ประมาณเดือนมกราเนาะระวังเรื่องความขัดแย้งนะคะแต่ถ้าใจเย็นมากพอเนาะก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะชาวราศีกุมนะคะ Seven of Pentacles ขึ้นมา Seven of Swords แล้วก็ Ace of Swords นะคะ ช่วงเดือนมกราคมเนาะชาวราศีกุม สิ่งที่ต้องมองเห็นก็คือการเงินคุณนะคุณมีสภาวะการเงินที่มั่นคงมากๆนะคะเห็นบางท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนมาในเดือนนี้นะคะ อ่ะถ้าสมมติถามในสามเดือนนี้นะมกราคมกุมภามีนาเนี่ยนะคะมกราคมมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนมากที่สุดนะบางคนอาจจะได้จากโบนัสอาจอาจจะได้จากค่าตำแหน่งอาจจะบางคนอาจจะเป็นเดือนที่คุณได้เลื่อนขั้นพอดีแล้วก็เออปรับเงินอะไรเงี้ยได้เงินพิเศษหรืออะไรนู่นนี่อะไรเงี้ยหรือถ้าบางคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวทำฟรีแลนซ์ก็มีเกณฑ์ที่แบบว่าเบิกเงินลูกค้าได้หรือว่าปิดดีล job ใหญ่ได้ได้เงินมาหรืออะไรแบบนี้นะคะเออประมาณนั้นเนาะเอาเป็นว่าเห็น energy ก้อนเงินก้อนใหญ่นะคะดังนั้นก็จะบอกชาวราศีกุมแนะนำว่านะขอให้จัดการการเงินให้ดีนะคะเออแบบแบ่งสรรปันส่วนเงินส่วนเก็บเงินส่วนใช้เงินส่วนลงทุนอะไรอย่างนี้เงินส่วนแบบสำรองฉุกเฉินอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปเนาะนะคะก็แบ่งสรรปันส่วนให้ดีๆนะ มีความรู้สึกว่าชาวราศีกุมช่วงเดือนมกราคมบางท่านนะคะสิ่งที่คุณลงทุนไว้ช่วงก่อนหน้านี้นะที่แบบอาจจะนานมาแล้วอย่างเช่นคุณเคยซื้อหุ้นตัวหนึ่งเอาไว้แล้วซื้อสะสมมาตลอดแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เติบโตไปไหนนะคะแต่เดือนมกราคมคุณอาจจะเห็นสัญญาณที่ดีบางอย่างในสิ่งที่คุณเคยลงทุนเอาไว้เมื่อในอดีตเออแล้วมันกลับ return กลับมาให้คุณประมาณอย่างนั้นนะคะเออบางคนก็อาจจะได้กำไรได้เงินก้อนได้อะไรเข้ามาเนาะดังนั้นก็แบ่งสรรปันส่วนให้ดีในส่วนที่มันเป็นกำไรของคุณเนาะนะคะ อ่ะทีนี้ในส่วนของเดือนกุมภาพันธ์นะในเรื่องของการเงินเนี่ยต้องบอกว่าให้ระมัดระวังอะไรที่เกี่ยวข้องกับการหลอกลวงนะคะ scam นะคะเออได้หมดเลยนะอ่า call center อะไรก็ตามที่จะมาหลอกลวงเงินคุณไปนะหรือถ้าสมมติว่าคนอยู่ในออฟฟิศทำงานเนาะถ้าคุณเป็นหัวหน้าก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของ อะไรที่ไม่ซื่อตรงในเรื่องของการทำงานนะคะทุกๆด้านเลยนะคะอืม ถ้าสมมติคุณเป็นหัวหน้าก็อาจจะต้องตรวจสอบหน่อยในเรื่องของบัญชงบัญชีอะไรสิ่งที่ลูกน้องทำงานอะไรมามันซื่อตรงไหมมันแบบเออมีอะไรหมกเม็ดหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นแต่ว่าไม่ได้อยากให้กังวลเนาะแต่ว่า Seven of Swords มันเป็นสัญญาณของแบบ เหมือนเหมือนคุณอาจจะตรวจสอบเจออะไรที่แบบไม่ชอบมาพากลเกี่ยวกับเรื่องเงินเออในมิติบางอย่างแง่มุมบางอย่างอารมณ์ประมาณอย่างนั้นนะคะอืม เนาะหรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ใช้เงินไปในสิ่งที่แบบว่าไม่ได้ต้องมองว่ามันไม่ได้จำเป็นกับคุณมากนักอะเออดังนั้นก็ให้ควบคุมในเรื่องของรายจ่ายให้ดีหรือว่าพิจารณาดีๆนะว่าไอ้สิ่งนี้ที่เราใช้ไปเนี่ยมันมันคุ้มค่าไหมมันควรที่เราจะจ่ายไหมทำนองนั้นนะคะ อืมแล้วก็ในส่วนของเดือนมีนาคมเนาะเห็น energy แบบ Ace of Swords เนี่ยรู้สึกว่าคุณคุณจะใช้เงินอย่างรอบคอบระมัดระวังรัดกุมมากขึ้นนะคะบางคนเนี่ยต้องเห็น energy ว่าคุณคุณจะมีแผนการที่ชัดเจนเกี่ยวกับการเงินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยชัดเจนในเดือนมีนาคมนะคะหมายถึงว่ามกราคมกุมภาคุณอาจจะยังไม่ได้วางแผนอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินแต่แผนการมันดูจะชัดเจนมากขึ้นนะคะในเดือนมีนาคมอย่างเช่นบางคนมีแผนว่าเอ้ยจะเก็บเงินให้ได้เท่าไหร่ในปีนี้จะลงทุนให้ได้เท่าไหร่ในปีนี้อะไรแบบนี้มีเป้าหมายทางด้านการเงินอะไรบางอย่างที่ผุดขึ้นมาหรือว่ามีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเงินเกิดขึ้นประมาณนั้นนะคะหรือรอบคอบมากขึ้นชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับการเงินของตัวคุณเองประมาณอย่างนั้นนะคะอันนี้ขออนุญาตเพิ่ม พูดแบบรวมไปเลยเนาะ saving ขึ้นมาตรงนี้นะคะนี่แหละชาวราศีกุมบางท่านเนี่ยอาจจะมีแผนการในการเก็บเงินที่ชัดเจนมากขึ้นอย่างที่บอกว่าเอ้ยปีนี้เรามีเป้าหมายการเก็บเงินให้ได้อ่าจะเก็บเงินสดให้ได้ สองแสน บาทสมมตินะคะ สามแสน บาท ห้าแสน หนึ่งล้านอะไรก็ว่าไปนะคะนั่นแหละเหมือนจะมีแผนการอะไรบางอย่างที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะว่าแบบเอ้ยแล้วเก็บเงินให้ได้เท่านี้เราต้องทำยังไงเราต้องทำงานอะไรบ้างอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออประมาณนั้นเนาะนะเหมือนคุณจะโฟกัสในเรื่องของการเงินหรือการเก็บเงินมากขึ้นการเก็บออมเงินมากขึ้นอะชาวราศีกุมในในช่วงของสามเดือนแรกนี้นะคะใส่ใจเรื่องการเงินมากขึ้นดีแล้วนะคะดีแล้วเนาะทีนี้ถัดมาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะคุณได้ไพ่ Page of Pentacles นะ Queen of Swords แล้วก็ Ten of เอ้ยไม่ใช่ Two of Cups นะคะ ขอเริ่มที่ energy ของคนโสดนะฮะ คนโสดต้องบอกว่า energy คุณดึงดูดผู้คนมากๆ energy คุณเป็น Empress นะคะ Empress เนี่ยเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ในตัวอยู่แล้ว เป็นคนที่เติมเต็มตัวเองได้ เป็นคนที่ไม่ได้ขาดอะไร ถึงแม้คุณเป็นคนโสดแล้วคุณเป็น energy แบบนี้ต้องบอกเลยว่าคุณดึงดูดคนรอบข้างให้เข้ามาสนใจคุณอยู่แล้ว อันนี้อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกคนโสดนะฮะ ถ้าคุณเป็น energy แบบนี้อย่างที่แต้วกล่าวไปเนี่ยนะคะ ดีแล้วนะคะ ดีแล้วให้ keep energy ตัวเองแบบนี้เอาไว้ เป็น energy ของผู้หญิงเลอค่าเออประมาณนั้นนะคะ นั่นแหละสิ่งที่จะบอกก็คือมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเนาะมีไพ่บุคคลขึ้นมาด้วยนะคะ เห็น energy Page of Pentacles กับ Queen of Swords นะฮะ ช่วงเดือนมกราคมกุมภามีโอกาสจะได้เจอคนที่น่าสนใจนะ แต่ว่าถามว่าเขาจะมาจีบคุณไหมใช่แหละนะ เพราะว่าไพ่ Two of Cups ก็ขึ้นมานะคะ มีโอกาสจะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาพูดคุยเข้ามาทำความรู้จักกันเนาะนะคะ เห็นสอง energy นะ เป็น energy ธาตุดินนะคะธาตุดินก็คือ มังกรพฤษภกันนะคะ แล้วก็ธาตุลมธาตุลมก็คือมิถุนตุลกุมประมาณนี้นะคะ ลองดูมี energy ของคนที่อายุน้อยกว่าคุณ แล้วก็มี energy ของคนที่อายุมากกว่าคุณ <laughs> นะคะ ก็ลองดูเนาะนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ มีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันนะ ได้เดทกัน ได้ทำความรู้จักกันนะคะเออสามเดือนนี้แหละนะ น่าจะมีคนเข้ามาเดทมาคุยหรือว่าน้อยที่สุดนะ น่าจะมีคนคุยนะคะ คนโสดเนาะนะฮะ อ่ะประมาณนี้ทีนี้คนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ energy คุณดีจัง energy คุณโฟกัสที่ตัวเองมากๆเลยนะคะเอ่อต้องบอกว่า ในช่วงสามเดือนนี้นะ มีโอกาสที่จะมีการตัดสินใจอะไร เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ คือคือเต้ามองว่า คุณและเขาน่าจะได้พูดคุยกันมากขึ้นนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งได้ใช้เวลาร่วมกัน อาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ คือเต้าไม่แน่ใจ คือความรู้สึกเต้าเต้าเต้ารู้สึกว่า มีบางท่านจะมี commitment อะในช่วงสามเดือนนี้แน่ๆนะคะ โดยเฉพาะเดือนมีนาคม เออ มี commitment อะแบบขอเป็นแฟน คือจะไม่ได้เป็นคนคุยแล้วอะเป็นแฟนเลื่อนสถานะอะไรแบบนี้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยล่วงหน้านะคะ แนะนำแบบนี้เนาะนะ มี energy ของคนที่แบบตั้งกำแพงไม่รู้คุณหรือเขานะหรือว่าเป็นเป็น energy ของคนที่ค่อนข้างเข็ดในเรื่องของความรัก อีก energy หนึ่งก็เป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างแบบช้าๆได้พร้าเล่มงาม ไม่ค่อยตัดสินใจอะไรหรือว่าแบบค่อยๆแบบดูไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยนะคะ จริงๆถ้าถามแต้วนะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติที่มันควรจะเป็นนั่นแหละนะ แต่ถ้าถามแต้วจากหน้าไพ่นะ จังหวะมันมาดีมากๆนะคะ มีโอกาสที่จะได้เป็นแฟนกันหรือว่าพูดคุยแบบชัดเจนตกลงปรงใจอ่ะเออในช่วงสามเดือนนี้ก็แล้วกันเนาะ ทีนี้คนที่มีปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ เห็น energy แบบ การพูดคุยที่ชัดเจนนะคะเอ่อการวางแผนอะไรบางอย่างร่วมกัน จะเกิดขึ้นนะคะเอ่อเต้ามองว่าช่วงสามเดือนนี้นะ คุณจะได้กลับมาคืนดีกัน เออแต่มันจะอยู่ภายใต้การเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็การพูดคุยกันที่มันชัดเจนมากขึ้นอ่ะ มันจะไม่มีอะไรคลุมเครือแล้วนะคะ ในช่วงสามเดือนนี้เนาะ อะไรที่คุณสน สงสัยเกี่ยวกับตัวเขาหรือเธอคู่ของคุณเนี่ยนะก็ขอให้เปิดใจคุยกันได้เลยนะมันเป็นจังหวะของการพูดคุยแบบหารือกันอะแบบเปิดเปิดใจอะที่ใช้เหตุและผลที่ไม่ใช้อารมณ์นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาคืนดีกันสูงมากนะพลังงานไพ่นะคะอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเนาะถ้าถ้าสำหรับคนที่แบบรอคอยการแบบกลับมาพูดคุยกันหรืออะไรแบบนี้เนาะนะคะเป็นกำลังใจให้นะถ้าถ้าสำหรับคนที่มีปัญหาในความสัมพันธ์นะคะประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะทีนี้ไพ่อื่นๆนะบอกอะไรนะ spend time with animals นะชาวราศีกุมนะคะช่วงสามเดือนนี้คุณอาจจะได้น้องหมาน้องแมวมาเลี้ยงหรือว่าบางคนได้สัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงนะในช่วงสามเดือนนี้นะหรือไพ่กำลังจะบอกว่าให้คุณใช้เวลากับ สัตว์ให้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าไปเดินเล่นสวนสัตว์หรืออะไรแบบนี้นะคะเออมันจะช่วยเติมเต็ม energy ภายในของคุณเนาะแล้วก็ believe in the magic of life นะฮะอันนี้ไพ่แนะนำเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดเนาะขอให้คุณเชื่อมั่นว่าชีวิตคุณน่ะมันคือเรื่องมหัศจรรย์เออไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณมันคือเรื่องมหัศจรรย์ที่ทำให้คุณเป็นคุณในแบบวันนี้ที่ทำให้คุณมีเป็นหรือได้ทำอะไรในแบบทุกวันเนี้ยเออมันคือเรื่องมหัศจรรย์ของการใช้ชีวิตของเราทุกคนนะฮะเนาะ saving พูดไปแล้วนะคะชาวราศีกุมจะโฟกัสในเรื่องของการเก็บเงินมากขึ้นนะช่วงสัปดาห์นี้นะเป็นสิ่งที่ดีนะนะคะสนใจการเงินของตัวเองมากขึ้นแล้วก็ dietary change นะชาวราศีกุมนะคะช่วงสามเดือนนี้อ่าคุณจะเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอาหารการกินของตัวเองมากขึ้นนะเหมือนบางท่านอาจจะกลับมาดูแลใส่ใจในเรื่องของสุขภาพมากขึ้นนะเนี่ยอย่างไพ่ Empress เนี่ยนะคะคือดูแลในเรื่องของอาหารการกินดูแลทุกอย่างอะของของชีวิตของตัวเองอะค่ะให้มันอยู่ในจุดของความสมดุลมากขึ้นในอยู่ในจุดที่แบบมันดีอะเออนะอย่างเช่นแบบอาหารการกินเหมือนคุณจะเริ่มที่อาหารการกินเป็นอย่างแรกชาวราศีกุมนะคะอืมมันก็จะส่งผลต่อชีวิตคุณในทุกๆด้านนั่นแหละนะคะที่มันจะดีขึ้นตามไปด้วยเนาะนะคะประมาณนี้นะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะของชาวลัคนาราศีกุมนะคะเป็นกำลังใจให้นะมาเล่าให้เราฟังได้ที่ใต้คอมเมนต์นะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะคะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วก็พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ